ถ้าเราเทรดแล้วไม่มีจุดยอมนะ ไม่ต้องเทรดดีกว่า ฝึกการตัดสินใจให้เด็ดขาดยังไงนะคะ มันมีผลต่อการเทรดยังไง แล้วส่งผลโดยตรงยังไง จริง ๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยเนาะ จริง ๆ แล้วคำถามคือ องค์ประกอบของการตัดสินใจของการกดเข้าเทรดเนี่ย มันจะมีหลักๆอยู่ประมาณ สี่ ข้อ แต่ไอ้สี่ข้อเนี้ยเราจะทำได้ดีอะ่ะ มันอยู่กับสภาวะอารมณ์ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่กังวล นั่นแปลว่าเราจะทำมันจะทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น การตัดสินใจของการกดเข้าเทรดเนี่ยหลักๆ เลยก็คือจุดเข้า จุดวาง stop loss จุด take profit แล้วก็การบริหารเงิน ถ้าเราคิดมาดีแล้วว่าแผนเนี้ยเราสามารถที่จะยอมส่งความเสี่ยงเข้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เราคิดมาละ บริหารเนี่ยมันต้องบริหารก่อนที่จะเห็นจุดเข้า ก่อนที่จะเห็นจุดปิดกำไร แล้วก็จะเห็นจุดยอมด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจฝึกตัดสินใจได้เด็ดขาดเนี่ย ถ้าถามว่ามันช่วยอะไร ก็ต้องบอกว่ามันส่งผลต่อแผนถัดไปด้วย ข้อที่หนึ่งนะคะ ต้องเริ่มจากบริหารทุนก่อน สอง. จุดเข้าแม่นยำคุ้มค่า สาม. กำไรคุ้มค่ะ ข้อที่ สี่ คือ จุดยอม